นี่นะคะเป็นเตาไข่ดาวนะคะ เตรียมจะส่งลูกค้านะคะ เตาไข่ดาวหน้าตามันก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นเหล็กนะคะ ก็ไม่ได้แกะออกมาเนาะ พื้นเหล็กนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือใส่ไข่ดาวเป็นวงเป็นวงอยู่ตรงนี้นะคะ พอจะเห็นไหมเอ่ย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นร่องทิ้งน้ำมันนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นขอบขอบของ ต่อท่อสายนะคะ สายแก๊สมันก็จะต่อตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นเล็บของแก๊สนะคะ ก็ใช้หัวปรับแรงดันต่ำนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็ทิ้งน้ำแข็งอยู่ตรงนี้ เอ้ยทิ้งน้ำมันทิ้งอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมาได้นะคะ นี่ก็อยู่ในแพคเกจจิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมส่งลูกค้านะคะ ก็เลยอันนี้ก็เลยไม่ได้แกะไปมากกว่านี้นะคะ ขนาดก็ 14คูณ22 นะคะ ก็ ขนาดเหมือนเท่ากับโต๊ะพอดีนะคะ อันนี้ก็เป็นของลูกค้าโรงแรม เป็นวงไข่ดาววางอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่งงเนาะ